ทำอะไรอยู่อ่ะ
Test ความหนาของเหล็ก เพิ่งเจอเคสล่าสุดไปเป็นที่สลดอยู่นะครับ
อ้าวเดี๋ยวนี้ API รับเหมาก่อสร้างเหรอ
ก็ทำทุกอย่าง API รับทำทุกอย่างครับ ก็เพื่อความเติบโตในอนาคตนะครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ ผม ริวอยู่กันที่ไซต์งานก่อสร้าง เรียกว่าออฟฟิศใหม่ API Tech นะครับ ก็นี่ก็คือบริษัทใหม่ครับ เราจะนั่งรวมกันในพื้นที่ตรงนี้
โอ้ทำไมมันดูเล็กจังเลย
จริงๆที่ทำงานบริษัทนะครับ คือ canteen เพราะอันนี้คือ canteen
อ๋ออันนี้เป็นโซนนั่งกินข้าว
ใช่ครับ นี่เป็นส่วนของ canteen นะครับ ก็ เรียกว่าหัวใจหลักของ API แล้วกันขับเคลื่อนด้วย
พนักงาน50คนนั่งกันแค่นี้ครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวต่อโครงหลังคาขึ้นไปอีกนั่งลงนั่งร้านไป ก็ว่ากันไปเผื่อมีชั้นลอยอย่างเงี้ยครับ
งบประมาณนี้ไม่ต่ำกว่า50ล้านแค่นี้
ก็ส่วนใหญ่ก็ไปลงที่กับข้าวหมด
มันก็นั่งกันไม่น่าจะพอนะครับคุณริว
โอ้โหตรงเนี้ยเป็นส่วนของข้างหลัง เขาเรียกว่าหัวใจ
โอ้
นี่เข้ามาครับก็ตรงบริเวณนี้ จะเป็นบริเวณที่เรียกว่าแคนทีนหรือว่าห้องกินข้าว นะครับ
โอ้ทานข้าว
ก็ความอบอุ่นของเราก็คือเราจะนั่งด้วยกันกินข้าวด้วยกัน
50คนนั่งขี่คอกินนะครับ
ใช่ครับ นี่นั่งร้านเตรียมไว้แล้วเผื่อแบบเก้าอี้ไม่พอคือต่อซ้อนขึ้นไปข้างหลัง ข้างบนเพื่อกิน
อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นช่องเสิร์ฟอาหาร
ใช่ครับช่องเสิร์ฟอาหารครับ แล้วก็ข้างใน จะเป็นบริเวณของ โซนทำครัว
เอาคุณริวไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่นี่อยู่ <laughs> โซนทำครัวนะครับ
อ้าว
ก็จะมีตรงนี้จะเป็นบริเวณซิงค์นะครับ ดูจากท่อจะเป็นบริเวณซิงค์แล้วก็เป็นโซนทำทุกอย่างครัวร้อน น่าจะเป็นครัวร้อน
ร้อนครับตอนนี้ก็ร้อนยังไม่ติดแอร์
<laughs> ก็เหงื่อตกหมดแล้วเนี่ย
เอาไปดูห้องต่อไปนะครับ
แล้วก็ข้างหลังของแคนทีนนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำก็กำลัง ก่ออยู่นะครับ
เราจะทำสไตล์ loft เนาะก็คือไม่ต้องฉาบไม่ต้องอะไรเลย
ใช่ ใช่ก็จะเป็นแนวนี้เป็นแนว loft นะครับ แต่จริงๆมันต้องฉาบนะท่านรอง
หลังคาเราก็จะใช้เป็นสแลนพวกนี้เนาะแขวนไป
เพื่อความโปร่ง
โป่งเราต้องการโป่ง
ของอากาศและก็พวก ความชื้นจะได้ไม่อยู่นานนะครับ
น่ผมเห็นไหมผมเกือบแล้วถ้าผมเดินไปนี่ระเบิดเลยเห็นไหม
ไม่ใช่เขาแนวก่ออิฐ
นะ อ๋อแนวก่ออิฐ เดี๋ยวไปดูโซนต่อไปกันครับ
นี่ โปรโมทใหญ่ครับนี่คือออฟฟิศใหญ่ของเรา
อ้าวอ๋ออันนี้คือออฟฟิศ
ใคร
เมื่อกี้แค่ห้องน้ำ
เมื่อกี้ห้องน้ำกับห้องครัว ออฟฟิศใหญ่ครับก็
พื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับคุณริว
พื้นที่ประมาณ 200,000 ตารางเอเคอร์นะครับ
โอ้โหใหญ่กว่าทำเนียบขาวอีกนะครับของสหรัฐอเมริกา
พูดไปเรื่อย <laughs> นี่ ตรงนี้เป็นพื้นที่ของโรงงานนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 ชั้น ตอนนี้ถึงชั้นที่
โรงงานออฟฟิศ
2 แล้วครับ
ชั้น
ทางทั้งหมด 3 ชั้นครับ มีพื้นที่ทั้งหมด 3 ชั้น มี ชั้นแรกก็จะมีห้องพี่จอย ที่ใครรู้จักก็จะเป็นห้องพี่จอย
ฝ่ายไหนนะฝ่าย
ฝ่ายการตลาดครับ การตลาดและหน้าบ้านนะครับ จะเป็นพี่จอย แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นมีแพ็ค หรือ เป็น process ต่อไปที่เราจะทำการวางนะครับ
แล้วข้างหลังห้องใหญ่ๆนี่อะไรครับ
ห้องใหญ่ๆนี้
หัวใจหลักของ API เหมือนกันถ้าเราเป็น product ของ API ต้องมีห้องนี้ห้องนี้ขาดไม่ได้
ห้องนี
อย่าบอกนะห้อง้น้ำ
ใช่ครับ <laughs> ห้องนี้จริงๆเป็นห้องที่ เขาเรียกว่าห้องวิจัยแล้วกัน ห้องวิจัยจะเป็น เหมือนเป็น garage ภายในบ้านนะครับ แต่ของเราเป็นตึก คือจะเป็นโซนทั้งหมด
แล้วผมเสริมให้นิดนึงหลักๆเราก็จะ วาง dyno เนาะ
ใช่ ตรงสองห้องตรงนั้นจะมีห้องหนึ่งที่เป็น dyno ครับ แล้วก็มี อาจจะเป็นเจาะทะลุเข้ามาเดินหากันได้ครับ
เราจะเอาโมเดล dyno ทั้งหมดของเรามาวางไว้ให้ลูกค้าได้เดิน มาเยี่ยมชมที่ออฟฟิศเนาะ
ใช่ครับ
อยากลองตัวไหนมาลองปั่นกันเลยแล้วก็
มีส่วนของ ห้องประกอบห้องเทน้ำยาอะไรพวกนี้ด้วย อาจจะอยู่ชั้นสองหรือไม่ก็อาจจะอยู่ริมตรงนู้น
ก็คือเทคโนโลยีใหม่ๆจะมาลงอยู่ตรงนี้หมดเลยมีทั้ง Test 4เราจะเปิดให้ลูกค้าหรือใครที่สนใจเข้ามา
ใช่ครับ เข้ามาดูได้
ดูศึกษาก่อน
ใช่ครับ
ถูกใจค่อยจับจองให้ซื้อกันไป
ใช่ ตรงนี้เป็นบริเวณปล่องลิฟต์
เดี๋ยวก่อนเอามีเสียงใครคุณเอาไมค์ไปให้ที่วันนี้เราอยู่กับใครด้วยนะ
เดี๋ยวนี้เรามากับ
เอาไมค์ให้
พี่ข้าวฟ่างครับพี่ข้าวฟ่าง
อันนี้นายใหญ่ครับ มาตรวจงาน
ตอนนี้ ในหัวมาด้วยในหัวมาด้วย
ตอนนี้เรากลัวหัวจริงๆเนี่ยอะไรจะตกไฟไหมนี่
ตรงนี้เป็นอ่างจากุซี่
อัน ใช่ครับ
จ้ะ
ไม่ตอนนี้นะณตอนนี้
แล้วตอนนี้
ณตอนนี้
จากุซี่
เดี๋ยวกูซี่
ก็ ลึกสักประมาณเกือบเมตร
ลงไปก็มิดคอครับ
โทรหาไม่ติด ก็นี่ครับก็จะเป็นบริเวณลิฟต์ถึงชั้น 3เลยเป็นในส่วนของขนของ
ช่องลิฟต์
เสิร์ฟออเดอร์ต่างๆตรงนี้เป็นห้องน้ำใช่ไหม
ห้องน้ำตัวนี้ห้องน้ำ
ดูจากท่อแล้วน่าจะห้องน้ำ
บอกพี่ช่างข้างบนด้วยกำลังมีคนขึ้นไปเนาะอย่าเพิ่งโดน
เขาได้ยินเขาได้ยิน
เขาได้ยินใช่ไหม ไปครับเราก้าวไปชั้นสองกัน
อ๋อ ชั้นสองขึ้นมาดูได้
บันไดเราก็จะไม่ทำราวอะไรนะให้เดินแบบเสี่ยงๆกันเอา
นี่แหละโล่งๆอย่างนี้แหละ
เป็นสไตล์ loft
เจ๊ใหญ่เราทำประกันชีวิตไว้ให้แพงอยู่ทุกคนก็จะได้ใช้กันบ้าง
ใช้ไม่ใช้จะดีกว่า โอเค
นี่ชั้นไหนแล้วครับคุณเดียว
อันนี้ชั้นสองครับก็กำลังทำการเชื่อมส่วนของโครงที่จะทาน่าจะเทปูนชั้นต่อไปเริ่มเทปูนแล้ว จริงๆเขาบอกว่าให้เราขึ้นไปดูชั้นสามได้แต่ว่า
ขึ้นได้
ดูจากตัวแล้ว
อย่าขึ้นเลยดีกว่า
ปีนนั่งร้านไม่ไหว
น่าจะเดือดร้อน
ชั้นสองก็ประมาณนี้ชั้นสองจะเป็นโซน อาจจะแพ็คแล้วก็อาจจะสต็อกครับ
งั้นเราอัปเดต
มีสต็อก
ให้
นี่มีด้านหน้าตรงส่วนนู้นจะเป็นห้องเจ๊
เดินได้เดินได้นี่เดินได้นี่
อย่าเลยพี่อย่า
เดินได้ เข้าได้
โซนข้างหน้าจะเป็นห้องเจ๊ครับ
ผมว่า เดี๋ยวเราอัปเดตให้เขาดูเรื่อยๆอยู่แล้ว
นี่มีห้องเจ๊
เราอย่าเพิ่งเดินดีกว่า
มีห้องเจ๊มีห้องพี่ด้วยนะ
เจ๊ใหญ่
เจ๊ใหญ่แล้วก็มีห้องพี่
อ๋อ
ก็จะอยู่โซนชั้น2แล้วมีชั้น3ที่วางไว้ดีๆเลยก็จะเป็นโซน training นะครับ ในการอบรมในการ training ต่างๆครับ
เพราะว่าไม่ชั้น2กับชั้น3นี่ทุ่มงบประมาณในการสร้างได้ยินว่าไม่ต่ำกว่า
ใช่ครับ25 บาท
25 ล้านนะครับชั้น2ชั้น3เดี๋ยววันนี้เราอัปเดตชั้น2แค่นี้ก่อนดีกว่าเรายังไม่กล้าเดิน
เพราะตอนนี้เขากำลังทำงานอยู่
อ่ะแล้วเราเดินลงข้างล่างกัน ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคุณริว
ก็ถ้ามองจากตาก็สัก 20-25%
20แต่แผนในการสร้างสิ้นปีนี้จะเปิดใช้บริการเนาะ ที่ตามแผน
ก็ปัจจุบันเดือน5
ถ้าเกิดข้างคืนเดือน6อะ
คืนเดือน6ฝนก็ตกพรำๆมาครับ นี่ก็
เราไปเดินดูข้างหน้า
เหล็ก เราใส่ เราดูแลใส่ใจเพราะว่าเราใช้กันอีกนานนะครับ ออฟฟิศใหม่
นี่นะครับครับสภาพ เขาเรียกว่า
โอ่งโถงกว้างขวาง
เราดูมุมกว้างกัน โอ้ คร่าวๆพื้นที่ใช้สอยประมาณ 800 ถึง 900 ตารางเมตรนะครับ ทุกคนอาจสงสัยว่าใหญ่ขนาดนี้ พนักงานในบริษัท API มีทั้งหมดกี่คน ตอบความจริงครับ
20 คนครับ
20 คน
ในอนาคตเรารับเพิ่มเนื่องจากเราขยาย มาแล้วนะครับว่าต้องมีการรับพนักงานเพิ่มเพื่อ การเติบโตของออฟฟิศ ครับ
ก็คืออัตราส่วนประมาณ พนักงาน1คนต่อพื้นที่ประมาณเกือบ
เรียกได้ว่า
70 ตารางเมตร
ใช่ 70 ตารางก็คือ
นอนกิ้งครับเนาะนอนกิ้งกันเลย
ส่วนใหญ่ก็เดินทางออฟฟิศ
อย่างสมมตินะสมมติ ฝ่ายการตลาดอยากเดินไปหาฝ่ายวิจัยการเงิน
การเงิน ขึ้นมาข้างบน
เดินขึ้นไปนี่ต้องนั่งพักอีกประมาณ5
จริงๆ
นาทีค่อยเดินกลับลงมา
เรามีลิฟต์
อ๋อเรามีลิฟต์
แต่เจ๊ไม่ให้ใช้เพราะว่าจะให้ลดความอ้วน
อ๋อใช่ครับพนักงานที่นี่ดูทรงแล้วคอเลสเตอรอลน่าจะเยอะกันทุกคน อ่ะฝากส่งท้ายหน่อย
ครับก็นี่เป็นการอัปเดตออฟฟิศนะครับสำหรับ 25% นะที่จากสายตามองครับก็เรามาติดตามต่อไปว่า ออฟฟิศอัปเดตครั้งหน้าจะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ
เพราะตอนแรกเราตั้งใจว่าจะให้เสร็จทีเดียวแล้วเราค่อยเปิดตัวทีเดียว แต่ เราก็
อยากให้มาดูก่อนอยากให้เห็น
มี
process ว่า เราทำจริงๆเราใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ
แล้วก็อยากฝากถึงตัวแทนขายให้มั่นใจในสินค้าของเราครับถ้าเราไม่มั่นใจอนาคตเราไม่ได้วางแผนอะไรไว้ข้างหน้าเราจะไม่มีโอกาสสร้างตึกขนาดนี้เพื่อรองรับตัวแทนทุกคนเพื่อเข้ามา รับชมรับ เขาเรียกว่าเทคโนโลยีใหม่ๆ
เพื่อมาศึกษาเพื่อมา training แล้วก็เพื่อมาเป็นครอบครัว API
ใช่
นะครับ
เพราะว่าเทคโนโลยีใหม่ๆ เราก็ต้องก้าวตามให้ทันนะครับ วันนี้ให้คุณริวลาครับไปแล้วครับ
ขอบคุณทุกท่านมากครับ
เราไปดู EP หน้ากัน สวัสดีครับ
รอดูอีกนะ